ทุกคน พุทราป่าหรือบักกะทันป่า ต้นบ้านครูดานี่เด้อทุกคนดูดูดูสุกจนดำร่วงหมดแล้วนะคะ เยอะมากๆนะคะนี่ นะ กิ่งโน้มมาข้างล่างเดี๋ยวครูดาจะเก็บให้หมดเลยนะคะเสียดายค่ะเพราะทุกคนมันไม่มีใครมาช่วยกินเลยนะคะนี่นะลูกใหญ่ๆ นะ มันสุกดำแดงแดงดำร่วงหมดแล้วนะคะทุกคนนะเดี๋ยวครูดาจะเก็บลูกดิบๆนะเหลืองๆเอาไปฝากคุณยายจำลองเด้อนะ นะเห็นเราถ่ายคลิปไปเก็บหมากกระทันบ้านกกอกนะโอ้ยนะ บ่มีสุกเลยดิบกับดิบนะเดี๋ยวครูดาจะเอาไปฝากเธอนะคะ นะเยอะมาก ประพุทราพุทราป่า พุทราป่าแต่ว่ามันมาขึ้นที่บ้านในบ้านนะ คน เยอะมาก เดี๋ยวครูดาก็จะเก็บเท่าที่ครูดาจะหยิบถึงนะ เอาไปฝากคุณนายจำลองเด้อ <laughs> นี่เห็นไหม นี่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 ลูกงามๆใหญ่ๆเลยเนี่ยสีกำลังเหลืองๆแดงๆนะกำลังอร่อยนี่เห็นไหมแบบลูกนี้นี่ลูกนี้กำลังแข็งพอดีเลยว่าแล้วขอกิน <laughs> เนี่ยแบบนี้ แบบนี้หวานนะคะ แบบนี้เปลือกกรอบเนื้อแน่นเนื้อแน่นหวานนะคะ แต่ถ้าแบบนี้นี่ แต่ถ้าแบบนี้คืออุ้ยนะเห็นไหม แบบนี้มันเตรียมสุกแล้วเห็นไหม แบบนี้จะออกเปรี้ยวนิดๆนะคะ แบบนี้จะออกเปรี้ยวนิดๆนะแบบนี้นะนี่นะ แบบนี้แบบนี้นี่นะคนที่กินเปรี้ยวนะพอดีอร่อยนะ เดี๋ยวจะเก็บให้หมดเลยนะคะเอาที่มันที่มันมือเอื้อมถึงนะเนี่ย นะ อร่อยมากใครที่อมเปรี้ยวนะหวานอมเปรี้ยวนะแต่ครูดาชอบ ครูดาชอบประมาณสีนี้ค่ะนะ นะครูดาชอบแบบประมาณสีแดงนี่นะหวานกรอบนะแต่อันนี้คือ หวานกรอบ คือกรอบหวานอมเปรี้ยวนะคะอันนี้นะครูดาชอบแบบนี้นะ อืม ได้ยินไหม กรอบมากเห็นไหม แบบนี้ แบบนี้ อร่อย เก็บกินทุกวันค่ะ เก็บกินทุกวันมันร่วงไงทุกคนเนี่ยเห็นไหม เนี่ยจะให้ดูเนี่ยเห็นไหม มันร่วงเป็นพรมสีแดงนะเดี๋ยวแล้วมันจะร่วงมากกว่านี้อีกนะ มันจะร่วงมากกว่านี้อีกนะเดินนี่เหยียบดังตับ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 เลยนะนะ นะ ร่วงนะ อันนี้ครูดาเก็บวันนั้นนะ ไม่เอาเททิ้งนะคะ เยอะมากเลยทุกคนนะรอบต้นเดี๋ยวจะใช้เวลาเก็บนะจนมืดนั่นแหละนะเก็บให้ได้เยอะที่สุดนะคะ เอาไปฝากนะยายจำลองนะพี่เอื้อมพรนะใครที่ชอบกินบักกะทันป่าเด้อนี่นะ ตอนนี้ล้างรถเช็ดรถเสร็จแล้วนะคะ รดน้ำต้นไม้ก็เสร็จแล้วนะคะเหลือแต่ เก็บ ของกินของป่า <laughs> นะเก็บ พุทราป่าเอาไปฝากคนนะ อยู่ในป่าในดอยกกอกนะ เอาไปฝากนะยายจำลองนะโอ้โหถูกใจเธอแน่นะวันนั้นเธอก็มานะ วันนั้นยายจำลองก็มาแต่ว่ามันยังไม่สุกนะคะ วันที่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดอะนะคะ ยายจำลองมาดูรอบหนึ่งแล้วแต่มันไม่สุก นะหลังจากนั้นอาทิตย์หนึ่งอะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งมันก็สุกตามหลังเลย นะเห็นไหม ลูกโตๆหวานกรอบนะคะ เนี่ยเดี๋ยวครูดาก็จะโน้ม เก็บให้หมดเลย อร่อย อืม มันอร่อยแบบไหนอะไม่ต้องไปซื้อผลไม้ตระกูลไหนอะ ตระกูลไหนล่ะ พุทราเนี่ย นะอืม หวานอร่อยอืม อืมอร่อยอร่อยเอาอีกลูก ลูกแบบเนี้ยครูดาชอบกินลูกแบบนี้ นะ ชอบกินแบบสองลูกข้างบนเนี่ยนะแต่อันนี้มันออกเปรี้ยวๆนะ เนี่ยอย่างเงี้ย วันพรุ่งนี้มันก็แดงแล้วเก็บไป แต่ถ้าแบบนี้ไม่เก็บแล้วนะ เนี่ยมันน่วมแล้วนะคะมันน่วมมันเตรียมร่วงแล้วนะคะเนี่ยนะมันมันน่วมที่ที่ว่าถ้าเอาไปทำแยมเนี่ยต้องเอาแบบนี้นะคะ ที่มันเริ่มน่วมเอาเม็ดมันออกง่ายนะคะ อืม กรอบมาก <laughs> อืม เนี่ยอย่างแดงๆพวกเนี้ยมันเตรียมร่วงแล้วนะ เตรียมร่วงแล้วลูกๆประมาณอย่างเงี้ยมันก็จะทยอยโตนะ มันเป็นธรรมชาติของเขาเนาะ แบบว่าไม่ต้องไปรดน้ำอะไรมันนะไม่ต้องไปรดน้ำอะไรมันมันได้ มันได้น้ำจากฤดูฝนมาเต็มเต็มสามเดือนนะ ลูกเล็กๆนี่มันก็จะทยอยโตและทยอยสุกไปเรื่อยๆนะมกรากุมภาประมาณกลางๆเดือนกุมภาพันธ์แหละมันถึงจะ หมดหมดนี่หมายความว่ามันร่วงไงมันสุก สุกแล้วก็มันก็ร่วงนะ นะจนมันหมดอายุไขมันก็ประมาณปลายเดือนกุมภานะ อืมอร่อย <laughs> ประมาณเดือนกุมภานะ ใครมา อย่าลืมเนอะ แวะมาบ้านครูดาเนี่ย มาเอาหมากกระทันปลาไปกินนี่โอ้ยลูกงามๆนี่ เห็นไหม เห็นไหมอืม นี่นี่ดูดูดู ดู สวยไหม ลูกใหญ่ๆ อืม ครูดาก็เก็บกินทุกวันนะ ตอนเช้าๆตื่นมา ก็จะมาเดินเนาะ มาเดินเล่นเนี่ย นะเดินหน้าบ้านเดินอะไรนะ เก็บขยะเก็บอะไรไปรดน้ำต้นไม้นะ นะ ตอนนี้อันนี้นะเป็นเป็นร้านขึ้นเนี่ยนะเป็นมะระนะคะ มะระจีนก็เริ่มติดลูกแล้วนะคะ นะ ครูดาก็มาเดินเล่นนี่แหละเช้ามาก็เดินมาก็มาเดินหยิบ เด็ดพุทรากินนะเป็นผลไม้ <laughs> วิตามินซีสูงนะ ไม่ต้องไปซื้อผลไม้เลย ใช่ไหม <laughs> ประหยัดประหยัดอืม อือหือ อร่อย อ่ะ เดี๋ยวจะกินลูกนี้ มันจะออกเปรี้ยวนิดๆนะแต่ว่าคนที่ชอบกินหวานอมคมออกเปรี้ยวๆเนี่ยอร่อยนะคะ อืม แต่ถ้าถามครูดาครูดาว่ามัน ไม่ชอบมันเปรี้ยว อืมอืมลูกนี้ลูกนี้นะ ลูกนี้นี่ เนี่ยลูกนี้พอดีนะ อืม อ้ายเปรี้ยว ครูดาไม่ไม่หรอกนะครูดาชอบกินแบบนี้นี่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  แบบนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูเห็นไหม นี่แบบนี้อ่ะแบบนี้ นี่นะโอ้ยร่วงมาละอันนี้อันนี้ออกเปรี้ยวนี่ เห็นไหม เห็นไหม สวยๆเออนะ โอ้ยอยากนะใครอยู่ใกล้ๆมากินมาเก็บเอาเด้อนะ มาเก็บเอาเด้อนี่ไม่ห่วงนะนี่ โอ้ยดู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 นี่อันนี้กำลังโตนะ ไปเรื่อยๆค่ะ นะเดือนนี้เดือนหน้านะนี่นะมันกำลังโตค่ะ กำลังโตไล่ไปไล่อายุไปเป็นอาทิตย์อาทิตย์นะคะทุกคนดูกิ่งนี้สิ ดูกิ่งนี้โอ้ มามา มามุกใครอยู่มุก ดูช่อง YouTube ครูดาแวะมาเอาเน้อนะณโรงแรมณวันวานรีสอร์ทเด้อมาแวะเอาค่ะ ครูดาไม่ห่วงเด้อนะพี่น้องชาวมุกดาหาร <laughs> ใครอยากกินหมักกระทันมาเด้อมาเก็บเอามาเก็บเอา นะครูดาอยู่ไม่อยู่ก็ขับรถขึ้นมาเลยนะ นะอยู่ไม่อยู่นะ ขับรถขึ้นมาเอาเลยค่ะไม่ห่วงค่ะไม่มี ไม่มีห่วงไม่มีแจ้งจับหรอก <laughs> เก็บเก็บเสียดายของนะคะ โอเคนะคะทุกคนนะขอฝากฝากคลิปนี้ไว้กับภาพความสวยๆตรงนี้นะโอ้ยบักกระทันปลา ลูกเต็มๆแน่นๆเลย ขอบคุณนะคะ นะใครอยู่มุกดาหารดูช่อง YouTube ครูดาอย่าลืมมานะคะ มาเก็บเอาไปกินได้เลย